អានេះជួផងយកសមកព្រោះឲ្យគេកោអើយ
สบายดู
អឺនេះអានេះណា
บาทชับเยอะมาสบายตัวอม
ជួយកមកហើយ អូគេ បញ្ជូទៅ
บาทชับมาสบายหน่อย ชับมาสบายมั้ง
ទេ มันបញ្ជូសិនទេ
ฮะ
តែมันបញ្ជូសិនតតែទេអានេះអានេះមើលទេ
อ่ะจูเลยเอาจัดการเลย
ជួ
อ๋อเจ้าต้องสบายเนี่ย
เตะจะจูเลยท่ะ
ទេបញ្ជូរួចតាមមកច្បាស់
อ๋อ
អាអានេះច្បាស់ស្រូវបានមែន
บาทบาน
បានអានេះបាននេះអានេះណាដល់បញ្ជូទេបានតាច្បាស់បាន
หน่อย
យ៉ាយកមៀសទៅកោកោហើយ
เดี๋ยวเรื่องก็ตามทางเลยเด้อ
ទេបាបជួទេ
สบายกรอบเลย
ก็ไปจูสบายรุดไปจูแล้วไปเรือบานโปรมเนี่ยเลย
បានព្រមគ្នាហើយ
บาท
ហើយជួបក្នុងក្នុងទីតាយកអានោះមកជួយច្បាស់ស្រូវ
บาทเอ้ยกี่โมสบายเสนี่โม
តែសិននេះអើយវាសោះទៅ
บาทน้อยชับโมสบายนี่เจียงรถกินโนเตรเหยชับอุอะเต้า กี่เตือนพ้องเลื่อนมีเบียบโรเหย
สามโมง ยืนโต๊ะเลยยืนโต๊ะเลย
แน่ ไอ้ฟลุก โยได้หมกองทุกเทรนเตะฉันเธอบอลเลิงเอาอย่าเลิง เออโอเค
วิ่งรถมาเฮ้ยกู
<laughs> ตีซุนขึ้นกันน้ำไม่ไหวครับ มันชันครับมันสูงเกินนะลงไปก็หัวทิ่มเลยแบบนี้นี่ ก็เอาสี่เก้าเปิดทางให้ก่อนครับสี่เก้าก็อันตรายครับไม่ต้องลงหรอก เพราะเป็นนาลอกครับ เออต้องโบก <laughs>
เออโอ้โหนะ รถไอ้กองเลยได้เลย เออ
ผ่านมุกดันเลยท่า ฝั่งนู้นก็ถอยเอาแล้วครับถอยเอานาลมครับ
เครื่องเกียร์รถโรนากินจบ
อืม ฮะ ลงรถหมดสั้น เดี๋ยวลองวิ่งดูก่อนครับ ไม่น่าจะเป็นอะไรครับ ฮะ เดี๋ยว คือตรงนึงจุ้ยสมา
ไปไหนนะ
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาดูสี่สิบครับ
โอ้ยพื้นแต่ท่าน
ไม่ ยังไม่เปิดหน้า หน้าดินก็ยังไม่
บนบาทแล้วแค่นี้
แน่ใจครับว่าจะจมหรือเปล่า
บนแน่บนได้บาทแล้วนี่
ยังยัง หรือวันแล้ว
โอ้โหบาทได้แล้ว บาทแล้ว บาทแล้ว บาทนี้มันต้อง
โอ้ตอนนี้
ดูนี่ ได้ บาทเฮ้ยนี่โอ้
โอ้ผมว่าสบายแล้วว่า
หนูต้องอ้อมต้องมุกเลยนี่ รถมาสบายเนาะนี่ โอ้รถจะเยอะไปไหนเนี่ย
เจ๊พระตะจวบยันเจ๊
ขันบนขันบนเตะโปรหอยเตอ
พอแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องวิ่งวิ่ง ก็บอกว่าพอแล้ว เดี๋ยวไปเอาบนบนแล้ว ไอ้ตัวเดินยำมือไปโพโจบานด้วย มือไอ้ตะลิกไงน่ะแกโลกเลย
เอาเลย โอ้ ไปดูเปิดหน้าดินเลยครับจะเป็นยังไงครับ นี่สวยนะครับนี่คราดแบบนี้นี่ผมชอบครับ เดี๋ยวปีหน้าต้องทำแบบนี้แล้วครับ คราดนี่ แต่
แม่ยอดรวมของ
ฮะ
เฮ้ยมีแต่แม่ยอดรวม
<laughs> แต่คราดแบบนี้ก็เก็บมุม ไม่ได้ครับ ถ้าขนาดสูงๆแบบนี้จบเลยครับละเมอจอยว่าอย่างนั้นแหละ มาดูรอยต่อไปเลยครับ โอ้โห เนียนกริบครับผม บวกกับหญ้าก็ไม่ค่อยมีครับก็โอเคครับถือว่าสวยใช้ได้ครับ นี่แหละครับ รถที่น้ำหนักเบาก็ได้เปรียบประมาณนี้แหละ แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาครับดูจากสภาพแล้ววิ่ง สองสามรอบแล้ว เนี่ยครับ <laughs> มันเก็บมุมไม่ได้ <laughs> เออเนี่ยครับมันจะเก็บมุมไม่ได้มานี่แหละถ้าขนาดแบบนี้ <laughs> น่าจะลอกได้ประมาณยังไม่ถึงสองอาทิตย์ครับตรงนี้ เดี๋ยวปีหน้าต้องดัดแปลงแบบนี้แหละครับ <laughs> อืมวิ่งหมดเลย อันนู้นเกี่ยวเลยโมวี แกนสปริงนี่ไม่รู้ไปดูอะไรมาครับเบี้ยวครับ หน้าตาเอาจริงเอาจังมากครับละเมอจุย นี่ครับ ผมไปเคยไปเจออยู่งานหนึ่งนะครับ งานนั้นนี่ยากมากครับไถกลบแบบนี้แหละ ตอนนั้น หญ้าเยอะครับหญ้าหวายเยอะมาก ไถไว้ประมาณ ไม่ต่ำกว่าเดือนครึ่งครับ ไม่ต่ำกว่าเดือนหนึ่งครับหญ้ามันขึ้นเยอะนะครับ ทีนี้ก็เจ้าของนาก็ ให้ผมไปไถนะไถหว่านข้าวนั่นแหละไถกลบ ไถวางคราดครับ แกบอกว่าผมไถลึกเกินไปครับ แกบอกว่าให้ไถ เข้า เข้ารถไถเดินตามนะครับ สำคัญมันไม่ใช่ดินแห้งแบบนี้ครับมันเป็นดินเปียกครับผม มันมีน้ำขังด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะไถยังไงครับ บวกกับหญ้าเยอะครับ ไถตื้นอ่ะไถได้ครับ แต่มันต้องวิ่งช้าๆครับถ้าวิ่งเร็วนี่คุม control ไม่ทันครับ พอคุม control ไม่ทันก็ต้องวิ่งช้าๆครับ วิ่งช้าก็หญ้าก็ไม่ มันไม่กลบหญ้านะครับ ที่ไถมันสาดไม่แรงครับก็ไม่กลบหญ้าอีก งานนั้นยากมากครับ ก็เลย กลับไปเปลี่ยนเอาโรตรีมาปั่นครับ ง่ายๆครับผม คือถ้าไถให้ ไถให้ลึกอ่ะยังไถง่ายกว่าให้ไถให้ตื้นครับเพราะว่าไถให้ตื้นนี่ ดินมันไม่ใช่เรียบแบบนี้นะครับ ที่ไถก็ก้อนใหญ่ครับ ก็ไถผานสามไว้นะครับ มันก็ รถมันไม่นิ่งแบบนี้ครับเวลาไถ ก็ วิ่งเร็วก็คุม control ไม่ทันครับ วิ่งช้าหญ้าก็ไม่กลบ คือแบบงานแบบนั้นนี่ งานไม่ออกเลยครับ ครึ่งวันแล้วยังไม่ได้พอสามไร่ครับ คือมันช้ามากครับนาก็เล็ก ถ้าเป็น ใบยี่สิบสองนี่ จะคุ้มง่ายกว่านะครับ จะไถกลบนี่พอดีเลยครับถ้าเป็นใบยี่สิบสองถ้าใจผมนะใบยี่สิบสี่จะใหญ่ไปนิดนึงครับ ข้างคันนาก็ ใบยี่สิบสองจะสวยกว่าครับ เพราะว่าข้างคันนานี่ มันจะเหลือน้อยนะครับมันจะ อ่ายังไงล่ะ เนี่ยครับมันจะเล็กครับ ถ้าใบยี่สิบสี่มันก็จะกว้างกว่านี้นะครับ พอกว้างกว่านี้ก็ข้าวก็ไม่ค่อยมีครับตามข้างคันนา นี่ครับลักไก่ครับ สูตรนี้แหละครับเช้ารถไถก็ทำกันเอาผานรูปนิดนึงครับ ก็ไม่ใช่ลักไก่แล้วครับมันเป็นการเก็บงานอีกแบบหนึ่งครับ เราถอยดึงถอยดึงถอยดึงเอามุมอย่างเดียวนี่ มันจะลึกมุมนะครับ รถเกี่ยวเตรียมรับชะตากรรมเลยครับโอ้โห มีหวาดเสียวนิดหนึ่งครับ อ๋อ จมเด้อป๋า เออ เออยำไปยำมาสองสามรอบเดี๋ยวก็ติดได้ละเป๊ะ คันนี้ก็สองปีกว่าแล้วครับ ยังไม่มี อะไรชิ้นไหนที่ว่าหักที่ว่าแตกที่ว่ารั่วครับ ห้อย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  เสาค้ำนี่ก็ ช่างเอกท่อซิ่งนะครับ ถามกันมาหลายคนครับ ว้า เอาละครับ จะรอดไหมเออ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  ไอ้เหี้ย ละเมอจ่อยเกือบไปแล้วครับอ้าวอ้าวล้อหน้า ดูล้อหน้าครับ เอามาลุ้นกันครับตรงนี้ เอา เออ เอานี่ทำให้โบกไม่เห็นนะครับเมื่อกี้เนี่ย เออเอายำไปยำมา เอา ต้องกลัว ห้าศูนย์ เอ้รอยสุดท้าย รอยสุดท้ายครับ จะจมตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ ดินมาได้ครับ ฮะ ก็เลย
มาในมาดูแมนด้วย
เกิดเตะลิกยังทานเลยที่ตรัมพัง นี่ครับเสาค้ำหลังคาก็ของช่างเองครับนี่เบอร์โทรครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สามศูนย์สามหกเก้าแปดสองครับ ช่างเอกนะครับ แม่งมันเคยเลย บ้านเคยเลย
เฮ้ยจะน้อยตัวนะ
ตีตอนก็เดิมนะตอนตอนพลอยโยมน้องก็เดิม เคยเลย
จะน้อยที่อยู่ที่นะ
ตีก็เนยมันเถอะเอ้ย วันนี้เก็บไปหนึ่งแต้มครับสี่ศูนย์ เจ้าบ้านนี่ออกเงือบเลยม่านเถอะ
ร้าน
มาเธอจะไหน
เออถ้าเป็นนี่ก็ไม่เคยต่างกันหรอก มันเอาทรงนี่ แต่ว่าเจ็บยังรุ่มยงเลย
อืม อันนี้ราเธออันนี้
ช่างลิง นักเลงอ่ะเธอรถเฮียบอง
แต่สมัยเกิดมาเธอแบบนี้เลย
เอ้ เมื่อก่อนสองพันห้า
เมื่อก่อนสองพันห้าสมัยห้าพันเนี่ย
มาส่งนี่นะ
สองพันห้าครับนมมันเอ้ยแต่นี่หว่าด้วย นี่แต่นี่มอเตอร์ไซค์มาเปิ้ลเก้าร้อยเลย คือบ้านติ๊กนาเอ้ยหกเมตรนอนนี่ดอลมาเม็ดเลย เออเรามาเม็ดโต เสร็จหมดแล้วครับของนู้นก็เสร็จหมดแล้ว
เอาตัวไหม
<laughs>
ไว้นะต้องตึง ไว้นะไม่รอยไว้ ฮะ
อ่าดึงดึงลูกเว้ย <laughs> แค่นี้สบาย <laughs> โอ้ชมวยเลยคันนี้ นี่ครับขนาดรถเล็กเบาๆยัง ไม่รอดครับ เออเอา
ปานจากความ
<laughs> แหมจังหวะได้ไง เอ๊ะสกอตพาลจังหวะได้ไง <laughs> พอดีของรถหลายคันก็จะประมาณนี้แหละครับ ไม่กลัวลมครับ
จูตัวเลยเด้อ จูตัวเลย
เดี๋ยวมุมไหน เดี๋ยวมุมนี้จ้ะเป็นอย่างปีคันเลย ตอนนี้ก็จานฮิงกำลังใส่ โซ่อยู่ครับ นี่ขนาดดินแห้งนะครับ
ไปมือ
ถ้าดินเปียกนี่ไม่ต้องพูดแล้วครับ
ไปมือ ไป
ถอยคันนุตลิเจคันนุเลิงบาน <laughs> เอ๊ะจันฮิงไม่ชาเลย <laughs> ได้ไปเจี๊ยบ อู้ เฮ้ย
ตลิกให้
เตะจันฮิงโอ ตรงนี้ก็น้ำแตกแล้วครับ เอาไปแล้ว ได้เกดึงได้ ปกติต้องใส่เกียร์หนึ่งไฮอะไรประมาณนี้นะครับ คือ ให้รถข้างหลังนี่ วิ่งเร็วกว่ารถข้างหน้าครับ ถ้าช้ากว่าข้างหน้ามันจะดึงไว้ครับดึงรถข้างหน้าไว้
ยอกี่บ้านวิ่ง
<laughs> พอได้ไปไหน พอได้พอได้ อืมขึ้นได้แรงแล้วครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บายบายแค่นี้แล้วกันนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ